มาแล้วค่ะ Winsome Collection นะคะนี่ กล่องนะคะก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ น่ารัก แล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้เปิดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าสติกเกอร์มันยับยับนะ ไม่ต้องตกใจไป เพราะเราต้องเปิดทุกกล่องก่อนเพื่อมา ทำ presale นะคะทำทำติดอย.แบบนี้ ติดสติกเกอร์ genuine ติดอย.แบบนี้ เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยคือของประเทศไทยและไทยแลนด์นะคะ เปิดมานะคะในกล่องก็จะมี เก้า สีแบบนี้ หลุมตรงนี้หายไปไม่ต้องตกใจนะคะ มันมีแค่ เก้า สีค่ะ เปิดมาแล้วก็จะต้องมีนี่ค่ะ ชาร์ตสีเป็นอะคริลิกนะคะ เป็นอะคริลิกนะ ข้างหลังก็แกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะคะ มันจะได้ดูใสและสวย แล้วก็ทาทิปติดได้เลยค่ะ มี เก้า สีตามนี้ สีก็จะแบบน่ารักมาก
นี่สีสามสีสามสีเขียว สีเขียวมะนาว สีส้ม สีชมพูฟลามิงโก้ สีชมพู Indian pink สีชมพูอ่อน สีขาวเทา สีฟ้าอ่อน และสีม่วงพาสเทลค่ะ โอ้ยเรียงให้ น่ารักจริงๆ
ใครที่จองเอาไว้นะคะ เตรียมรับได้เลย เพราะว่าเราจะจัดส่งให้แล้วนะคะ